สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกในเรื่องของการ tapping เพลงสู้นะครับ แล้วก็ข้อผิดพลาดที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้สึกตัวว่าทำไม tapping แบบนี้นะครับ ก็คือ ในเพลงสู้เนี่ยจะเป็นการเล่น tapping arpeggio นะครับในคีย์ C minor นะครับ ตัว C ตรงนี้นะครับ minor แล้วก็ tapping มาที่ตัว C นะครับ ตรงนี้ มันจะมีโน้ตทั้งหมดอยู่ 4 ตัวนะครับ 4 ตัว นะครับ เราจะเล่นเป็นกรุ๊ปละ 6 โน้ตนะครับ นั่นก็คือ 1 2 3 4 pull off tapping นะ 5 pull off นิ้วก้อย 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ส่วน tapping เนี่ยใครจะลงจะขึ้นได้หมดนะครับ แล้วแต่ความสวยงามผมว่า ความถนัดแล้วก็ความสวยงามด้วยแหละบางทีมันดูเท่อะไรเงี้ย <laughs> ต้องลองเลือกกันดูนะแต่ว่าเนี่ยทีนี้เนี่ยข้อผิดพลาดที่บางทีผมเจอคนที่เล่น tapping ตัวนี้เนี่ยก็คือไม่ย้อนกลับนะครับไม่ย้อนกลับก็คือไปเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยตืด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  อะไรเงี้ยคือ pull off ไม่ทันไง กลายเป็นว่ามันขาดโน้ตพยางค์บางตัวไปทำให้รู้สึกว่ามันฟังดูไม่ค่อยครบนะฮะไม่ค่อยครบเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นว่าด้วยความเร็วของเพลงในการเล่นด้วยแล้วก็อาจจะยังไม่ชำนาญในเรื่องของเทคนิค pull off อะไรพวกนี้เนี่ยบางทีพอเล่นจริงๆแล้ว มันไม่ครบไงทีนี้วิธีฝึกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเปิด metronome ขึ้นมานะครับเราก็ลองฝึกดูก่อน ผมจะเน้นให้ฝึกที่2พยางค์ก่อนเพราะว่ามันจะลงตัวพอดีนะครับเนี่ย เราลองเพิ่มพยางค์ดู นี่ผมจะเล่นเป็น6ตัวต่อ1ติ๊กนะ เพราะฉะนั้นติ๊กมันจะมาตกที่นิ้วกลางพอดีตัวรูทพอดีนะครับเนี่ย อะไรประมาณนี้คือถ้ายังไม่ทันเนี่ยเราก็ลดความเร็วลงนะครับต่อไปนะครับจะเป็น รูปแบบตัวนี้นะครับ ย้ายลงมาข้างล่างเลยนะครับย้ายลงมาข้างล่างเลย นั่นก็คือ F minor นั่นเองนะฮะ นี่ root นี้คือตัว F นะฮะ เล่นเหมือนกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ต่อไปเป็น B flat major นะครับ B flat major ตัวนี้ครับ B flat นะครับ major มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ ตัวนี้จะชิดกันนะครับตัว 3 ถ้าเป็น minor เราจะถอยตัวนี้มาเป็นตัวนี้นะครับจำง่ายๆนะครับรูปแบบ arpeggio สามเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็แท็บมาที่ตัว B flat นะฮะ แล้วก็ย้ายลงมาเป็น E flat major นะครับ E flat major ย้ายลงมา ปั๊บ ต่อไป A flat นะครับ major เลย ดูจากช่องประกอบนะครับ11 10 13แท็บมาช่องที่18ต่อไปก็เป็น D flat นะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็น G นะครับ G P O แต่ท่อนจบเนี่ยจะเป็น ในส่วนของ G dominant 7 นะครับ G เนี่ยขอ G ตัวนี้ นี่คือตัว dominant 7 นะครับ ตัว F นั่นเอง แต่ใช้วิธี tapping เอา แล้วก็มา tapping ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัว tapping ด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นตัว tapping นะครับ แต่ว่าตัวท้ายเนี่ยคือสำเนียงในเพลงเนี่ยสุดท้ายมีการ vibrato ที่รุนแรงด้วยนะครับ ตอนนี้อย่าพลาดนะฮะแต่ถ้าอยากเก็บสำเนียงให้มิดเนี่ยตัวนี้ เนี่ย แล้วก็ต้องกลับมา tapping ที่ตัว C minor ให้ทัน เนี่ยฮะประมาณนี้ ทีนี้ tapping เนี่ยเก็บเสียงรบกวนยังไงนะครับ แล้วแรกคือมือขวาเนี่ยวางไว้ที่สาย6เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ เนี่ย ผมพยายามให้ท้องนิ้วของในแต่ละนิ้วเนี่ยเก็บสายล่างให้มิดนะฮะ ไม่มีเสียงรบกวนละเนี่ยฮะ ทีนี้ผมจะลองเล่นกับ metronome ช้าๆทั้งหมดดูนะครับทั้งหมดดู นะครับ เนี่ย บายตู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  โอ้ตัวนี้มี โน้ตตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเราเล่นตั้งแต่ตัว7ตัวนี้ลงมาเลยนะครับตัวนี้เลยโทษทีนะครับตัวนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่า tapping เนี่ยมันจะคล้ายๆ legato ก็คือการเล่นมือซ้ายเนี่ย เคาะลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองเล่น กับ metronome ที่ความเร็ว6พยางค์เลยนะครับ นี่ ขออภัยนะงงๆอยู่นะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็เป็นลูกที่น่าสนใจนะครับเอาไว้ฝึก tapping ได้จริงลูกของพี่ป๊อปเนี่ยมีลูก tapping ที่หลากหลายนะครับเดี๋ยวเราจะลองหยิบมายกดูนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลูกแบบ flat five tapping แล้วก็ pentatonic นะ อะไรประมาณนี้ฮะ tapping เป็น3กลุ่ม เพียบนะเดี๋ยวจะหยิบค่อยๆหยิบยกมาสอนนะครับให้เราได้เรียนรู้กันแล้วก็จะยกตัวอย่างวิธีการนำไปใช้งานด้วยนะครับอย่างเช่น Arpeggio ตัวเนี้ยถ้าเรารู้ว่าตัว root เนี่ยคือตัวนี้นะครับคือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมติ๊กให้ root ไว้ให้เนี่ยเราสามารถที่จะย้ายคีย์ได้ถ้าเรารู้จัก root ของสาย 4 ทั้งหมดนะครับเราอยากเล่น A ตัวนี้เราก็ย้ายมาที่ตัว A ช่องที่ 7 นะครับปั๊มเข้าให้ แล้วก็เอาไปใช้ import ได้ อะไรประมาณนี้ครับนี่คือวิธีการประยุกต์ใช้นะครับก็คือย้ายคีย์อะไรให้ได้ก่อนเราก็ลองเอาไปเล่นที่ คีย์ A minor ดูบ้าง ผสมกับ sweep เนี่ยเอาไว้คิด lick นะฮะบางทีแล้ว ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้คือเล่น lick หลักของเพลงให้แม่นก่อน พอเราเล่น lick หลักของเพลงได้แม่นแล้วเราก็ ผสมผสานต่อยอดจาก lick หลักมาเป็น lick ของเราเองได้ครับผมลาไปก่อนครับโอเคใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้รับรองมีความรู้แจ่มๆนะครับใครที่อยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมอยากให้ผมแบบเจาะเพลงไหนลูกไหนฝึกยังไงเอาไปใช้ต่อยังไงประยุกต์ยังไงคือแกะเพลงเนี่ยมันต้องได้ทั้งลูกเล่นแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับไม่งั้นเราก็จะตามแกะไปตลอดนะครับประยุกต์ไม่เป็นนะครับเอามาสร้างยังไงสเกลคืออะไรตรงนี้คืออะไรจะได้แค่ว่าจำช่องนี้ไปเล่นแต่ว่าไม่สามารถที่จะนำช่องนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ พวกนี้อยู่ในบทเรียนหมดแล้วใครสนใจที่จะลงเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อทักมาได้ครับลงทะเบียนครั้งเดียวเรียนตลอดชีพสุดยอดแห่งความคุ้มค่าแล้วครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ